มือเดี๋ยวเขากบมันไม่ค่อยได้ยินชัดๆต้องเอาเสียงล้วน
โอเค เออใช่
ถ้าทำซูเลียนเราจะมีรายได้แน่นอนไม่ต้องกลัวว่าเราต้องพร้อมเพราะเรามีระบบสอนงาน หากตัดสินใจไม่มากไม่น้อย250ไม่ต้องคิดวุ่นวายสักนิดแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ ต้องการรายได้สินค้าใช้ดีให้บอกต่อมีโบนัสให้12ข้อถ้าเราทำตามกติกา ข้อหนึ่งส่วนลดข้อสองผลงานข้อสามบอกต่อส่วนข้อสี่ให้ขยายงานจะได้ข้อห้าท่องเที่ยวฟรี ถ้าเราก้าวหน้าเราจะได้โบนัสข้อ6มีข้อ7กองทุนรถยนต์และข้อ8กองทุนบ้านฟรี ส่วนข้อ9นั้นคือเพชรทานมั่นคงและข้อ10สโมสรเพชรข้อ11เที่ยว VIP ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำซูเลียนเต็มที่เราจะได้ข้อ12คือโบนัสแห่งความสำเร็จ ข้อดีซูเลียนเราสะสมยอดได้ไม่กำหนดเวลาตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ตก ที่สำคัญแซงกันได้ไม่ต้องวิตก ซูเลียนมีมรดกให้เราส่งต่อลูกหลาน
โอเคค่ะ